ซากกระดูกฟอสซิลของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ 9 คน ที่เป็นเศษชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะและกระดูกขากรรไกรที่ถูกพบในถ้ำ Guattari ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงโรม ทั้งหมดนี้คือนีแอนเดอร์ทัลซึ่งเป็นญาติสนิทของพวกเราที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อน โดยซากศพ 8 ชิ้นที่มีอายุระหว่าง 50,000 ถึง 68,000 ปีก่อน และ 1 ชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดอาจมีอายุ 90,000 ถึง 100,000 ปีก่อน โดยเป็นเพศชาย 7 คน หญิง 1 คน และเด็กชายอีก 1 คน ซึ่งเกือบทั้งหมดถูกล่าและสังหารโดยไฮยีน่าก่อนจะล่ากลับมาเป็นอาหารในถ้ำแห่งนี้ เนื่องจากพวกเขาคือนีแอนเดอร์ทัลที่อ่อนแอ เช่น ผู้ป่วย เด็ก และผู้สูงอายุจึงตกเป็นเหยื่อของนักล่าที่หิวกระหายอย่างไฮยีน่านั่นเอง โดยถ้ำแห่งนี้เคยถูกปิดตายจากเหตุแผ่นดินไหวในสมัยโบราณทำให้หลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี